สวัสดีครับ ผมบีครับ ร้าน vilas one stop service วันนี้ผมจะพาไปดู REVO หัวเดี่ยว ป้ายแดงออกจากศูนย์อีกคันหนึ่งกำลังทำการยก หก นิ้วนะครับ ด้วยชุดยกซันกันชนรอบคันออปชั่นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับ REVO หัวเดี่ยวป้ายแดง ออกจากศูนย์วิ่งตรงสู่ร้านอีกคันนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะมาทำการยกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้ทำอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยก็เป็นชุดยกของซันนะครับ ชุดยกของซันก็จะมาครบเซตนะครับ มีคอม้ามีอะไรมาด้วยนะฮะ โช้คอัพ Profender sub tank หน้าหลัง สปริงโอแมนีมู กันสะบัดโรบัส กันโครงหลัง เอ ซี Power ปีกนก เอส พี ซี ตัวนี้สามารถปรับ camber และ caster ได้ฮะ ส่วนกันชนก็เป็นของออปชั่น full set นะครับ รอบคัน ประกอบด้วยกันชนหน้า กันชนท้าย บันไดข้าง แล้วก็ roll bar พร้อมตะแกรงนะครับ เจ้า REVO เสร็จแล้วหัวเดี่ยว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหล่อสักแค่ไหน ไปดูกันครับ มาแล้วครับ เสร็จแล้วครับเจ้า REVO หัวเดี่ยวคันนี้ทำการยก หก นิ้วนะครับ ด้วยชุดยกซัน เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูที่ช่วงล่างก่อนเลยนะครับ ด้วยชุดยกซันนะครับ โช้คอัพ Profender ปีกนก เอส พี ซี นะครับ ชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งคันนี้ด้านหน้าเป็นของออปชั่นนะครับ เสาวิทยุนะครับ พร้อมไฟหน้าของ ที เจ เอ็ม นะครับ เป็นนี้เป็นไฟของ ที เจ เอ็ม แม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ยาง สามสิบห้าคูณ สิบสองจุดห้า ขนาด ยี่สิบ ของ แอมไท แม็กของ เอ็กซ์ เอส นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นี่เป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ลบ สี่สิบสี่ ออฟเซ็ตนะครับ ออฟเซ็ต หน้ากว้างๆ ออฟเซ็ตโหดๆนะครับคันนี้ บันไดข้างของออปชั่นนะฮะ พร้อมบันได e-board roll bar ของ option นะครับ ตัวนี้พร้อม rack นะครับ คิ้วล้อ โป่งเย็บจริงนะฮะ กันชนท้ายของ option นะครับ พร้อม T-step นะครับ รับ max load ได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ โช้คอัพ Profender สแตงปรับแปด เป็นโครง เอ ซี Power นะครับ อันนี้รอบคันจริงๆนะครับ snorkel ที เจ เอ็ม พร้อม กล่อง อี ซี ยู Ultra Boost นะครับคันนี้ กล่อง อี ซี ยู Ultra Boost คันเร่งไฟฟ้า Boost Speed Next นะฮะ ฟิล์มกรองแสงของ ซี ที เอ็กซ์ ครับตัวนี้ มองจากด้านในออกไปค่อนข้างจะสว่าง มองจากนอกรถเข้าไปจะค่อนข้างมืดนะครับตัวนี้ จะค่อนข้างมืด ยังไงนะครับ ฝากติดตามร้าน vilas one stop service ไปด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะฮะ ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ห้า แปด แปด สาม บี ครับ ร้าน vilas one stop service ครับ ขอบคุณครับ